คำว่าครูอาจจะดูเป็นคำสั้นๆ แต่แฝงความหมายที่ยิ่งใหญ่ และซ่อนความรู้สึกที่ไม่อาจจะตีค่าได้ การศึกษาในยุคปัจจุบันที่จะขัดเกลาให้ศิษย์เป็นผู้ที่มีปัญญา และมีความดีงามทั้งคุณธรรม จริยธรรม เริ่มต้นได้จากครูที่ดี ครูที่ไม่เพียงสร้างเด็กให้เก่ง แต่ต้องสร้างเด็กที่พร้อมต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นโค้ชเข้าถึงและเข้าใจธรรมชาติของศิษย์คอยรับฟัง ชี้แนะ สร้างแรงบันดาลใจ และให้พื้นที่ที่ปลอดภัยแก่ศิษย์ได้มีอิสระเรียนรู้ด้วยตนเอง เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นประสบการณ์ ท้ายที่สุดแล้วความงดงามที่เกิดขึ้น ระหว่างครูกับลูกศิษย์คือการที่ทั้งสองต่างเป็นครูของกันและกัน ครูดีสอนดี ศิษย์ดี เรียนดี มีความสุข สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา